ทันข่าว Podcast
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการมาคุยกันที่ทันข่าวนะครับติดตามมาต่อนะครับสาระดีๆเกี่ยวกับการตลาดและการลงทุนนะครับอย่างที่เราคุยกันมาตลอดนะครับว่าในส่วนของบริษัทในไทยนั้นบริษัทยักษ์ใหญ่มีการผันตัวเองอย่างต่อเนื่องและตลอดเวลาโดยเฉพาะมีการผลักดันนะครับให้เกิด new norm หรือบรรทัดฐานใหม่ new normal เนี่ยแหละครับทำให้หลายๆองค์กรนั้นจะต้องมีการปรับตัวให้เร็วขึ้นกระชับขึ้นตัดในส่วนของไขมันหรือส่วนเกินออก องค์กรใหญ่อย่างตัวปตท.เองครับล่าสุดมีการนำหุ้น OR เข้าตลาดหลักทรัพย์ไปแล้วนะครับมีการพัฒนาและลงทุนอย่างต่อเนื่องทีนี้การลงทุนของเขาจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรล่าสุดเพิ่งมีการอนุมัตินะครับโดยบอร์ดของปตท.เองให้อนุมัติทุนจดทะเบียน 2,000 ล้านบาท จัดตั้งบริษัทใหม่บริษัทนี้เกี่ยวข้องอย่างไรกับ Life Science วิทยาศาสตร์ทางชีวะหรือ Bio Science เนี่ยนะครับและมีการลงทุนในด้านไหนบ้างวันนี้เราจะไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะครับพบกับทางด้านของดร.บุรณินทร์รัตนสมบัติครับซึ่งท่านนั้นเป็นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริหารกลยุทธ์กลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นปลายของบมจ.ปตท.และท่านนั้นเป็นประธานกรรมการของบริษัทอินโนบิกเอเชียจำกัดด้วยครับสวัสดีครับ ขออนุญาตเรียกพี่บุรณินทร์นะครับ
ได้ครับ
ครับผมล่าสุดเนี่ยนะฮะในส่วนของตัวปตท.เองเนี่ยมีการผันตัวเองไปในหลากหลายธุรกิจซึ่งผมเกริ่นไปละหนึ่งในนั้นคือ Life Science ขยายความหน่อยครับ Life Science คืออะไรฮะน่าสนใจมากครับ
ในแต่ละปีเนี่ยกลุ่มปตท.เราจะทำแผนกลยุทธ์
ครับ
แผนธุรกิจประจำปีนะครับแล้วก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่เราคิดว่าคือจากเทรนด์เรื่องสุขภาพนะครับแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีทางด้านสุขภาพที่มันพัฒนาไปนะครับกลุ่มปตท.เองเนี่ยเราต้องการที่จะผันในเรื่องของ
ครับ
portfolio ตัวเองเนี่ยให้มันมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับเราก็เลยมองไปที่ธุรกิจทางด้าน life science นะครับก็คือธุรกิจที่เกี่ยวพันกับเรื่องวิทยาศาสตร์และก็เกี่ยวพันเกี่ยวเรื่องกับความเป็นอยู่เรื่องชีวิตเรื่องสุขภาพนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มาว่าทำไมเราถึงกระโดดจากด้านพลังงานเนี่ยต่อยอดไปสู่ตัวธุรกิจด้าน life science นะครับ
ครับผมก็คือมองในส่วนของ megatrend อะไรน่าสนใจที่มันสามารถสร้างกำไรในอนาคตได้เราก็จะผันตัวเองไปทางนั้นแต่ไม่ได้ผันทั้งหมดหมายความว่าพลิกลำเรือเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่เรื่องกำไรอย่างเดียวนะครับก็คือว่าอย่างที่บอก megatrend
ครับ
นะครับของโลกนะครับแล้วก็สิ่งที่ประเทศไทยอยากจะมี New S Curve ในการพัฒนาอุตสาหกรรมใหม่ๆนะครับแล้วก็สิ่งที่เราบอกว่าปัญหาของเราเนี่ยเรากำลังจะเข้าสู่สังคมสูงวัย
ครับ ครับผม
นะครับเรื่องของสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นแล้วก็เป็นเรื่องที่จะทำอย่างไรเนี่ยทำให้คนไทยแข็งแรงนะครับแล้วก็มีสุขภาพที่ดีอันนี้ก็เป็นที่มาที่เราอยากจะ move ตัวเองเพิ่มในพอร์ตที่เป็นตัว Life Science นะครับส่วนเรื่องของธุรกิจนี้จะกำไรเนี่ยเป็นเรื่องของอนาคตครับ
อ๋อครับผมคือมอง megatrend ไว้ก่อนและเป็นประโยชน์ต่อสังคมไทยก่อนมองจากไกลๆอาจจะเหมือนว่าโอ้ทำไมห่างไกลกันจังระหว่างเรื่องของสุขภาพกับปิโตรเลียมหรือปิโตรเคมี แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ต่างกันมากเลยไหมฮะดร.บุรินทร์มองไงฮะ
คือวิธีคิดความเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้ามองเรื่องของวิทยาศาสตร์เพื่อสุขภาพเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เกี่ยวพันกับสิ่งที่มีชีวิตมากขึ้นนะครับฉะนั้นเรื่องของความเสถียรความเที่ยงหรือความละเอียดเนี่ยมันจะลงลึกกว่า
อ่า ครับ อ่า
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นวิทยาศาสตร์ทางด้านอุตสาหกรรมเนี่ยก็คือเรื่องการบริหารจัดการนะครับการที่จะผลิตอย่างไรให้มีประสิทธิภาพ
ครับ อืม
อันนี้มันก็จะมีความที่คล้ายกันในวิธีคิดเป็นวิทยาศาสตร์นะครับก็คือว่าต้องมีข้อมูล
ครับ
backup มีการทดลอง backup
อ่า
นะครับแต่ว่าความละเอียดอีกความที่นิ่งเนี่ย
ครับ
ก็ต้องบอกว่าวิทยาศาสตร์ ชีวภาพหรือวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ย มันซีเรียสกว่าแล้วก็มันเป็นสิ่งที่บางครั้งเนี่ยมันไม่ได้ trade-off ด้วยกำไรขาดทุนแต่มัน
ครับ
trade-off เรื่องของความเป็นความตาย
อืม
นะครับผมว่ามันเป็นสิ่งที่ละเอียดกว่านิดนึงนะครับ
ครับ คือ priceless เลยนะเป็นสิ่งที่เหนือกว่าจะตีมูลค่าได้
ใช่ครับ
นะฮะเหนือกว่ากำไรอีกนะครับเลยเป็นที่มาฮะเลยต้องเท้าความถามก่อนเนี่ยเพราะว่าปัจจุบันจะต้องมีการ recruit หรือรับสมัครในส่วนของบุคลากรด้านไหนเพิ่มหรือ know how อะไรเพิ่มไหมภายในองค์กรเองครับ
ก็ถือว่าถ้าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหม่นะครับแล้วก็สิ่งที่เราบอกว่ามันก็เป็นการ disrupt ตัวเองเหมือนกันนะครับฉะนั้นก็คือสิ่งที่เราต้องดึงคนที่เขาอยู่ในวงการนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านแพทย์ทางด้านเภสัชหรือทางด้านเทคโนโลยีทางการแพทย์นะครับเข้ามาร่วมทีมเราก็จะมีทีมเดิมของปตท.เองเราก็จะมีทางด้าน
ครับ
Chemical Engineering ก็คือวิศวกรเคมี
ครับ อ่า
Biotechnology บางส่วน
ครับ
ก็มาจอยกันผมเรียกว่าเป็นการผสมผสานกันมากกว่าแล้วก็ประเทศไทยเราเองเนี่ยเก่งทางด้านการแพทย์
ครับผม
นะครับแต่ว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์หรือยาเนี่ยเรานำเข้าทั้งหมด
ครับ
ฉะนั้นก็คือตรงนี้แหละมันเป็นโจทย์ที่ทำให้ Innobic เนี่ยจะต้องทำแล้วก็การลงทุนเรื่องพวกนี้เป็นการลงทุนต่อเนื่องนะครับแล้วก็พัฒนาองค์ความรู้ต่อเนื่อง
ครับ อืม
ซึ่งแน่นอนก็คือการที่เราต้องดูเรื่องพวกนี้อย่างมีวินัยทางการเงินก็เป็นเรื่องสำคัญครับสิ่งที่เราพูดชัดว่าเรายังไม่ได้ลงไปใน sector โรงพยาบาล
ครับ
เราไม่ได้เป็นคุณหมอแต่ว่าเราจะเป็นสิ่งที่เราจะลงไปใน sector สุขภาพว่าใน sector สุขภาพเนี่ยมันมีระบบนิเวศวิทยาเป็นยังไงโรงพยาบาลเนี่ยเป็นปลายทางนะครับกระบวนการของเราเนี่ยเราจะมองตั้งแต่ต้นทางเลยนะครับว่าทำอย่างไรไม่ให้ป่วย เราก็มองในเรื่องของอาหารที่เป็นโภชนาการเรามองในเรื่องของเทคโนโลยีในการตรวจวินิจฉัยโรค
อืม
เพื่อให้เรารู้ตั้งแต่ล่วงหน้า
ครับ
อันนี้นะครับเราก็มองว่าเรื่องพวกนี้เป็นส่วนที่เสริมกับทางด้านการแพทย์และโรงพยาบาล
ครับ
อันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ป้องกันก่อนแต่พอเมื่อป่วย
ครับ
กระบวนการรักษาทำอย่างไรยาที่ใช้รักษาเป็นยาที่มีประสิทธิภาพนะครับก็อย่างที่บอกว่ายาวันนี้เนี่ยมีทั้งยาเคมีและก็ยาชีววัตถุ นะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยยาชีววัตถุจะมี มากขึ้นนะครับเป็นยาที่ใช้รักษาเฉพาะโรครักษาเฉพาะจุด
อืม
ที่เฉพาะเจาะจงเนี่ย
ครับ
อันนี้มันต้องการการวิจัยและการพัฒนาแล้วมันต้องการ innovation นั่นคือกระบวนการของเราเนี่ยเราอยากจะเน้นตรงนี้
ครับผม
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการเสริม ทางด้านคุณหมอนะครับเสริมทางด้านโรงพยาบาลนะครับโดยที่เราก็ไปเกาะเกี่ยวในธุรกิจที่ส่วนสนับสนุนและสิ่งที่ใช้ในการ รักษาและก็การป้องกันครับ
ครับผมอย่างที่ดร.บุรินทร์เกริ่นมาเรื่องของตัว Innobic นะครับจุดนี้ รายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับล่าสุดอะไรเกิดก่อนครับในส่วนของทฤษฎีหรือการลงทุนเกิดก่อนหรือบริษัทเกิดก่อนแล้วค่อยไปหาการลงทุนแบบ VC
ก็ผสมผสานกันนะครับ <laughs> จริงแล้วปตท.มีการศึกษาเรื่องพวกนี้มาประมาณสักปีถึง2ปีแล้วนะครับก็มีโปรเจกต์มีความร่วมไม้ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆมาระดับหนึ่งจนล่าสุดเมื่อประมาณเดือนธันวานะครับคณะกรรมการบริษัทปตท.ก็อนุมัติให้จัดตั้งบริษัท Innobic Asia นะครับซึ่งเรามองตัวนี้มันจะเป็นสปีดโบ๊ท
ครับ
เราก็ spin ออกมาจากตัวปตท.
อ่า
นะครับแล้วก็ recruit คนที่มีความชำนาญทางด้าน life science เข้ามาอยู่ผสมกับคนของเราที่ดูแลเรื่องพวกนี้อยู่
อืม ครับ
มารวมกันนะครับแล้วก็เชิญผู้ทรงคุณวุฒิมาเป็นคณะกรรมการบริษัท
อ่า
อันนี้บอร์ดให้ทุนจดทะเบียนมา 2,000 ล้านบาท
ครับผม
นะครับแล้วก็มีหน้าที่ที่จะหาโอกาสทางธุรกิจซึ่งโอกาสทางธุรกิจก็มีตั้งแต่ความร่วมไม้ร่วมมือกับคนภายในประเทศไทยนะครับแล้วก็ร่วมไม้ร่วมมือกับต่างประเทศ ร่วมมือกับสถาบันการศึกษาคณะแพทย์นะครับหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะองค์การเภสัชอันนี้เพื่อเราบอกว่า เราจะให้ Innobic เนี่ยเป็นแพลตฟอร์ม
ครับผม
นะครับฉะนั้นก็คือ Innobic จะเป็นแพลตฟอร์มที่รวมความเก่งความแข็งแรงของทุกคนแล้วทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็น Ecosystem เป็นนิเวศวิทยาที่จะสนับสนุนให้เกิดการพัฒนา life science ในประเทศไทยนะครับซึ่งอันนี้ผมมองว่าถ้าทำได้มันจะเป็น
ครับ
New S Curve ใหม่ของประเทศไทยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
ครับผม ครับ
Innobic เนี่ยจะไม่อยู่แค่ในประเทศไทยนะครับเราต้องดึงองค์ความรู้จากต่างประเทศเราต้องดูโอกาสตลาดในภูมิภาคด้วยครับ
อ่า ครับผม
ตัว Innobic จริงๆถามว่าเรามองว่ามันเป็นตัว New S Curve นะครับแล้วเราก็มองว่าจะทำให้
ครับ
portfolio เรานี่มีความหลากหลายขึ้น
อืม
เราไม่ได้มองแค่5ปี10ปีนะครับจริงเรามองไปถึงนานกว่านั้นอย่างในอดีตเนี่ยประเทศไทยก็ทำปิโตรเคมีไม่เป็น
ครับ
30 กว่าปีที่แล้วเราก็ทำไม่เป็นจนบัดนี้ปิโตรเคมีเราติดอันดับ1ใน10ของโลก
30กว่าปีที่แล้วใช่ครับ ครับ
นะครับฉะนั้นก็คือตัว life science เราก็ต้องยอมรับว่าปตท.ก็ทำไม่เป็น
อืม
นะครับประเทศไทยก็ยังไม่เก่งมากนัก
ครับ
แต่เราเชื่อว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นและทำต่อเนื่องเนี่ยมันจะเริ่มเห็นผลนะครับแล้วมองว่าอนาคตเรื่องพวกนี้ใน portfolio ของกลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นปลายเนี่ยอย่างน้อยเรื่องของ life science เนี่ยมันควรจะมีอยู่ในพอร์ตประมาณสัก 10-20%
อ่า
นะครับปตท.เองเนี่ยผมเชื่อว่า ตอนนี้โดยเฉพาะผู้ว่าท่านปัจจุบันคือคุณอรรถพลเนี่ยพี่โด่งเราเนี่ยแกก็มีความที่ตั้งใจที่จะทำให้ปตท.มีความหลากหลายนะครับแล้วก็ไปสู่ในธุรกิจที่ไม่ใช่แค่พลังงานนะครับไปสู่พลังงานที่เป็นสีเขียวมากขึ้นธุรกิจอื่นๆมากขึ้นเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเราอยากให้คนมองปตท.เนี่ยมันไม่ใช่แค่บริษัทพลังงานแห่งชาติ
ครับ
นะครับแต่เป็นบริษัทที่สร้างพลังและให้พลังงาน แก่ชีวิตของทุกคนนะครับซึ่งคำว่าทุกคนของผมเนี่ยหมายถึงว่าทุก stakeholder ทุกผู้มีส่วนได้เสียไม่ว่าจะเป็นพนักงานลูกค้าคู่ค้าหรือแม้กระทั่งเจ้าของเราก็คือทั้งรัฐบาลและก็ผู้ถือหุ้นครับ
นะฮะในส่วนของเทรนด์จากนี้ไปจะเป็นอย่างไรและตัวองค์กรใหญ่เนี่ยนะครับจะสามารถไปได้เร็วขนาดไหนเนี่ยนะฮะติดตามได้เป็นประจำนะครับผมและทีมงานก็จะพาไปพูดคุยกับผู้บริหารของปตท.อย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับดร.บุรณินครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ทันข่าว Podcast